ต่อไปข้อ 8 นะครับ ข้อ 8 เขาบอกว่าพิจารณาสมการนิวเคลียร์ต่อไปนี้นะครับ โอเค อ่ะ ก็ แล้วเขาก็ถามว่าธาตุ M เป็นถ้าเกิดปฏิกิริยารวมตัวกับออกซิเจนนะครับ จะเกิดสารประกอบที่มีสูตรข้อใดนะครับ โอเค ข้อนี้เป็นเรื่องของปฏิกิริยานิวเคลียร์ถูกไหมปฏิกิริยานิวเคลียร์ทำไงครับ ก็คือทำให้ บนล่าง ซ้ายขวาเท่ากันเนาะ ซ้ายขวาเท่ากัน นี่คือ point หลักของการดุลสมการนิวเคลียร์ โอเคไหมบนล่างซ้ายขวาเท่ากันครับ อ่ะพี่เอาเลขบนก่อนเลยแล้วกัน อ่ะเรามาลองดูกันว่าคืออะไรนะ คือเลขบนเนี่ยเราจะคิดอย่างนี้ครับว่า ไอ้ด้านซ้ายนะพี่ให้อันนี้เป็นด้านซ้าย อันนี้เป็นด้านขวานะ พี่จะเอาเลขบนนะครับ ก็คือเลขมวลของมันนะ เลขมวลของทุกตัวในด้านซ้ายมาบวกกัน นะครับ อ่ะกับเอาเลขมวลของหรือเลขบนนะ เลขบนของด้านขวาเนี่ยของทุกตัวเลยนะ มาบวกกันครับผม2ซ้ายกับขวาเนี่ยมันจะต้องเท่ากัน โอเคไหมเพราะฉะนั้นด้านซ้ายของพี่มีแค่ 42 ด้านขวาของพี่มี 0 กับ m ถูกไหมพี่ก็เขียนเป็น m ไป โอเค พี่ก็จะได้แล้วครับว่า ดังนั้นอ่ะ m ของพี่ต้องเป็น 42 ถูกไหมครับm ของพี่ต้องเป็น 42 เนาะ โอเค พี่รู้แล้วว่าเลขบนของพี่เนี่ยต้องเป็น 42 นะครับ อ่ะทีนี้เลขล่างบ้าง เลขล่าง เลขล่างก็เหมือนเดิมเลย ดูซ้ายนะครับ ซ้ายต้องเท่ากับขวา อ่ะ ดูซ้ายบ้าง ซ้ายของทุกตัวรวมกันนะ ก็ อันนี้ 19 ถูกไหม อันนี้เป็น-1ด้านขวานะครับ ก็-1กับ m เนาะ โอเค บวก m นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะรู้แล้วว่า m เท่ากับเท่าไหร่ 20 ถูกไหมครับ m เท่ากับ 20 เลขล่างนะ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะรู้แล้วว่า อันนี้คือ 42 อันนี้คือ 20 โอเคไหม ทีนี้เขาไม่ได้ถาม m มาดิว่า m มันคือสารที่มี เลขอะตอมเท่าไหร่หรือว่าเลขมวลเท่าไหร่เนาะ สิ่งที่เขาถามก็คือไอ้ m เนี่ย มันไปเกิดกับออกซิเจนแล้วได้อะไรนะครับโอเคไหมอ่ะการเกิดสารประกอบของออกซิเจนเนี่ยคือเราก็ต้องดูการเขียนสูตรสารประกอบเราก็ต้องเอาประจุออกมาให้ได้ถูกไหมหรือหาว่ามันเป็นหมู่อะไรให้ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพี่ก็หาหมู่ก่อนเลยว่า M มันจะเป็นหมู่อะไรถ้าอันนี้ใครจำได้นะครับเลขอะตอม20มันคือแคลเซียมถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราจำไม่ได้ล่ะเราทำไงนะครับวิธีการก็คือให้น้องจัดเรียงอิเล็กตรอนเลย โอเคไหม M อิเล็กตรอนเท่ากับ20ตัวนะครับเพราะฉะนั้นพี่จัดเรียงเลยก็กลายเป็น2882นะครับ โอเคไหม2882นะครับที่เราพี่เขียน88ทำไมเนี่ยโอเค อ่ะ อันนี้พี่มั่นใจเลยว่ามันไม่ใช่ โลหะ transition เพราะอะไรครับเพราะโลหะ transition มันคือ21ถึง30ถูกไหมอันนี้คือเลขอะตอมของ transition นะ ของ transition แถวแรก พี่เลยจัดเรียงแบบเต็มได้ แถวแรก โอเคไหมอันเนี้ยน้องต้องจำได้เนาะโอเคพอเราได้อย่างนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่ามันอยู่หมู่2นะครับคาบ4ถูกไหม หมู่2คาบ หมู่ ถูกแล้วหมู่2คาบ4นะครับ ซึ่งหมู่2คาบ4คืออะไรแคลเซียมนั่นแหละโอเคไหม หมู่2คาบ4ก็คือแคลเซียมนะครับแต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องรู้ก็ได้ว่าเป็นแคลเซียมเรารู้แค่ว่ามันเป็นหมู่2ก็พอหมู่2ชอบประจุอะไรครับหมู่2คือโลหะถูกไหมเอาก่อนหมู่2คือ โลหะถูกไหมพี่เอาอย่างนี้ M บวก O นะอันนี้คือหมู่2เป็นโลหะ O เป็นอะโลหะเพราะฉะนั้นแล้วมันน่าจะเกิดไอออนิกถูกไหมครับ ถ้ามันเกิดไอออนิกวิธีการเขียนสูตรสารประกอบไอออนิกทำไง เราเอาประจุมาคูณไขว้กันถูกไหมครับ อ่ะหมู่2ชอบเป็นประจุอะไรครับบวก2ถูกไหม O ชอบเป็นประจุอะไรลบ2ถูกไหมครับพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บทำอะไรครับเอาประจุมาคูณไขว้กันปั๊บปั๊บ ได้เป็นอะไร ได้เป็น M2O2 โอเคไหม ยังไม่พอนะคือถ้ามันเป็น M2O2 มันยังไม่เป็นอย่างต่ำเราต้องทำให้เป็นอย่างต่ำเพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็น MO เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ1โอเคไหมครับ อ่ะน่าจะได้กันเนาะ ประมาณนี้นะ